สวัสดีครับ มีประเด็นน่าคิดหนึ่งประเด็นนะครับ หลังจากที่เราเจอโควิด -19 มาแล้ว เดิมเนี่ยคนทำงานมักจะ หางานกับอยากทำงานกับองค์กรที่มีความมั่นคง อยากทำงานกับธุรกิจที่มีความมั่นคง แต่เมื่อเราเจอวิกฤตแบบนี้แล้ว สิ่งที่ทำให้ความเชื่อนี้เปลี่ยนไปก็คือว่า มีหลายองค์กรที่เราไม่เคยคิดว่า จะต้องปิดกิจการ หยุดกิจการชั่วคราว เราไม่เคยคิดว่าธุรกิจหรือตำแหน่งบางตำแหน่ง ซึ่งเป็นตำแหน่งที่หายาก เป็นตำแหน่งที่มีผลตอบแทนดี จะต้องตกงาน จะต้องว่างงาน ดังนั้นผมเชื่อว่าหลังจากวิกฤตโควิดผ่านไปแล้ว อาจจะเป็นไปได้ว่าคนทำงาน อาจจะมี mindset หรือมุมมองเกี่ยวกับความมั่นคงใหม่นะครับ ก็คือแทนที่จะไปดูความมั่นคงขององค์กรของธุรกิจ คนทำงานอาจจะเริ่มกลับมาดูความมั่นคงของชีวิตตัวเองแล้วล่ะ ว่าถ้าเกิดวิกฤตขึ้นมา ตัวเองมีกินไหม มีกินได้กี่เดือน ตัวเองมีใช้ไหม มีใช้ได้กี่เดือน แล้วโจทย์เนี้ย จะตอบเองหรือว่ามีองค์กรมาช่วยตอบให้ ถ้าองค์กรไหนที่ตอบโจทย์ข้อนี้ได้ ก็แสดงว่าความมั่นคงของพนักงานเริ่มมีความมั่นใจมากขึ้น ว่าอยู่กับองค์กรนี้ต่อให้ธุรกิจไม่มั่นคง องค์กรไม่มั่นคง แต่ถ้าอยู่กับองค์กรนี้ชีวิตเรามั่นคงแน่ มีการบริหารผลตอบแทนระยะยาว มีการบริหาร หลักประกันความมั่นคงให้เขาได้ยังไงได้บ้างนะครับ ถ้าองค์กรตอบไม่ได้ ต่อไปคนทำงานต้อง กลับมาตอบตัวเอง ว่าต้องบริหารชีวิตอย่างไรถึงจะมีความมั่นคงได้ การที่อยู่กับองค์กรใดองค์กรหนึ่งมีรายได้ประจำมั่นคงไหม ถ้าบอกว่าไม่แน่ แสดงว่าเขาอาจจะเริ่มคิด การหารายได้แหล่งที่ 2 3 4 หรืองานประจำอย่างเดียวตอบโจทย์ไม่ได้ ก็อาจจะต้องไปหางาน เสริม หลายคนอาจจะเริ่มกลับไปมองเรื่องการเกษตร เพราะอะไรมันตอบโจทย์เรื่องการมีกินครับ แต่อาจจะยังไม่มีใช้นะ แต่มีกินแน่ หลายคนเริ่มบริหารความเสี่ยงในชีวิตแล้วเริ่มมีตะกร้าหลายใบละ เพราะว่าแต่ก่อนนี้ทุกคนก็มีตะกร้าใบเดียว แต่พอใบเดียวปุ๊บมันอาจจะมีความเสี่ยงสูงนะครับ อันนี้ก็คงเป็นโจทย์อันนึงที่นักบริหารคนไม่ว่าจะเป็น HR ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารสายงาน เจ้าของกิจการที่อาจจะต้องไปเป็นประเด็นที่จะต้องขบคิดกันต่อไปว่าถ้ามันเกิด mindset ใหม่ขึ้นแบบนี้ องค์กรควรจะ ปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ในการบริหารคนเพื่อตอบโจทย์ตรงนี้ของคนได้อย่างไรนะครับ ต่อไปก็คือแทนที่บอกว่ามาทำงานกับเราเหอะบริษัทเรามั่นคง ต้องเปลี่ยนใหม่มาทำงานกับเราเหอะแล้วชีวิตคุณจะมั่นคงครับ ก็ฝากไว้เป็นข้อคิดนะครับ สวัสดีครับ